สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้เนี่ยคือแก้รัฐธรรมนูญสกัดประยุทธ์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ขยันกันจริงนะครับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเขาเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก อีกจำนวน สาม ฉบับ ดังนี้นะครับ หนึ่งคือแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการว่าด้วยที่มาของนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า ซึ่งแก้ไข ให้มาจากสสเท่านั้น แล้วก็ดำเนินการตามมาตรา แปดสิบแปด คือให้พรรคการเมืองเนี่ยเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้ แต่ผู้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้ครับ ยังมีการแก้ไขในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสอง ว่าโดยการสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเป็นการเฉพาะ ให้สิ้นสุดลงเพราะเหตุอันสิ้นสมาชิกภาพของสสด้วย นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ แก้ไข เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเพิ่มบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบสาม ว่าด้วยสิทธิของประชาชนเกี่ยวกับสิทธิบุคคลและชุมชนโดยเพิ่มเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ หลักประกันสุขภาพและสิ่งแวดล้อมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการใดๆที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม จะต้องผ่านการรับฟังความเห็นทุกภาคส่วนรวมไปถึงผ่านการประเมินคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมด้วย และนอกจากนี้ครับยังแก้ไขในมาตรา สี่สิบเจ็ด เพิ่มเติมนะครับให้มีหลักประกันเรื่องของสุขภาพให้เข้าถึงการบริการด้านสุขภาพมีคุณภาพเท่าเทียมเสมอภาคและมีหลักประกันทั่วหน้า และมาตรา สี่สิบแปด เรื่องของสิทธิสวัสดิการประชาชนเพื่อเติมเต็มดูแลตั้งแต่ทารก ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการ ข้อ สาม ครับ การแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมตามมาตรา ยี่สิบเก้า เรื่องของสิทธิประกันตนตามกฎหมายอาญาให้ครอบคลุมเข้าถึงรวมถึงสิทธิการแสดงความคิดเห็นต้องได้รับความคุ้มครอง และเพื่อไทยก็จะแก้สิทธิการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะด้วยนะครับด้วยการเพิ่มเติมให้คำนึงถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ นั่นแหละครับ นั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่พรรคเพื่อไทยเขาเสนอกัน จริงๆแล้วร่างกฎหมายสามร่างนี้เนี่ยจะเรียกว่าหนีบกันมาก็น่าจะได้นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเริ่มต้นที่ร่างที่สองก่อนก็แล้วกันเพราะว่าถูกหนีบกลางมา ดูเหมือนว่าจะแก้เพื่อประชาชนโดยเฉพาะเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี นัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยพรรคการเมืองก็เริ่มหาเสียงกันแล้วแล้วก็น่าจะเป็นมิติใหม่ที่การหาเสียงเนี่ยคืบคลานเข้าไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชานิยมมากขึ้น คำถามคือทำไมต้องแก้มาตราทั้งสามมาตรานี้ คืออย่างนี้ครับ สาระที่บังคับใช้อยู่เนี่ยมันจะมีดังต่อไปนี้นะครับมาตราที่ สี่สิบสาม บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์วงเล็บหนึ่ง อนุรักษ์ฟื้นฟูหรือว่าส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติ วงเล็บสอง จัดการ บำรุงรักษา และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสมดุลและยั่งยืนตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้ ข้อสาม เข้าชื่อกันเพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐให้ดำเนินการใดอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือชุมชนหรืองดเว้นการดำเนินการใดอันจะกระทบต่อความเป็นอยู่อย่างสงบสุขของประชาชนหรือชุมชนและได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยรวดเร็ว ซึ่งหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องพิจารณาข้อเสนอแนะนั้นโดยให้ประชาชนที่เกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วยตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้ เอาละครับทีนี้เมื่อย้อนกลับไปดูข้อความที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะแก้ไขเนี่ยนะครับมันก็แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้วครับแค่ใช้ภาษาที่แตกต่างกันเท่านั้นเองคือปัจจุบันเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยถูกระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วคือในมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บสาม ทีนี้ไปที่มาตรา สี่สิบเจ็ด นะครับปัจจุบันเนี่ยบัญญัติว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การที่พรรคเพื่อไทยเพิ่มเติมถ้อยคำว่า ให้เข้าถึงการบริการด้านสุขภาพมีคุณภาพเท่าเทียมเสมอภาคและมีหลักประกันทั่วหน้า นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ใช้คำเนี่ยซ้ำซ้อนแต่ความหมายแล้วไม่ได้แตกต่างไปจากเนื้อหาในรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้อยู่มากสักเท่าไหร่นักนะครับพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับจากการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนี้เลยนะครับ ส่วนในมาตรา สี่สิบแปด ปัจจุบันเนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าสิทธิของมารดา ในช่วงระหว่างก่อนและหลังการคลอดบุตร ย่อมได้รับความคุ้มครอง และช่วยเหลือตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปีและไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพและบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ ทีนี้เพื่อไทยเนี่ยเขาก็ไปเพิ่มเติมเรื่องสิทธิสวัสดิการประชาชนเพื่อเติมเต็มดูแลตั้งแต่ทารกผู้สูงอายุและผู้พิการคำถามคืออย่างนี้ครับคำถามคือว่านี่คือรัฐสวัสดิการใช่หรือไม่ แล้วเพื่อไทยเนี่ยเสนอการปฏิรูปภาษีควบคู่มาด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เสนอมานี่ระวังนะครับหายนะทางงบประมาณของประเทศมันจะตามมาครับ เอาละทีนี้ย้อนกลับไปที่ร่างแก้ไขร่างแรกของเพื่อไทยกันก่อนคือการแก้ที่มาของนายกรัฐมนตรี คือต้องการจะแก้เพื่อสกัดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรง โดยหลักการแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องยึดโยงกับประชาชนซึ่งการยึดโยงมันก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบกันนะครับ ในความเป็นจริงแล้วทางประวัติศาสตร์การเมืองไทย ประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคือบาดแผล ที่บาดลึกแล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬถ้าจำกันได้นะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นเนี่ย นักศึกษาแล้วก็ประชาชนเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งเพื่อสกัดไม่ให้เผด็จการทหารเนี่ยเข้าสู่อำนาจ แต่ปรากฏว่าท่ามกลางกระแสนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งนั้นนะครับ นายกคนนอกอย่างอานันท์ปันยารชุนที่หวนกลับมาคำรบสองหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬไปแล้ว กลับได้รับการยอมรับจากประชาชนมากกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งหลายๆรัฐบาลซะอีก รัฐบาลนายกคนนอกอย่างอานันท์ปันยารชุนเนี่ยมาช่วยสานฝันนายกมาจากการเลือกตั้งให้เป็นจริง มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสแล้วก็ประกาศใช้ในวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องมาจนถึงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่านายกมาจากการเลือกตั้งทุกคนนะครับแล้วจะได้รับการยอมรับจากประชาชนเท่ากับนายกคนนอกอย่างนายอานันท์ปันยารชุนในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหากว่าเพื่อไทยเนี่ยจะแก้ที่มาของนายกให้มาจากสสอีกสักครั้งหนึ่ง จะยิ่งเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญด้วยซ้ำไปถ้าหากว่าเพื่อไทยเนี่ยแก้ที่มาของสสเพื่อให้ได้คนที่มีคุณภาพเข้าสภาไปในคราวเดียวกันด้วยนะครับเพราะว่าสสในสภาปัจจุบันเนี่ย จำนวนมากครับที่ยังเล่นเกมสภาล่มกันอยู่เลยนะครับ ทีนี้มาถึงร่างแก้ไขสุดท้ายครับ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นะครับ เพราะอะไร เพราะมันสืบเนื่องมาจากการประกันตัวม็อบสามนิ้วในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นหลักนะครับ คดีอาญาทั่วไปเนี่ยการให้ประกันตัวต่อศาลเนี่ยกำหนดเงื่อนไขที่มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องไม่ก่อคดีซ้ำต้องไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและต้องไม่หนี แต่ปรากฏว่ากรณีของแกนนำสามนิ้วเนี่ยฉีกเงื่อนไขศาลเป็นว่าเล่นเลยจริงๆนะครับถามจริงๆครับ เพื่อไทยเนี่ยไม่คิดที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อยกระดับคุณภาพของสสบ้างนะครับ หรือว่าดีที่สุดก็ได้แค่นี้แหละครับ